มยุราครบสูตร
และร้านที่ยายไหมและพี่ตักตั้งใจพามาในวันนี้ก็คือร้านนี้ค่ะ HUNGRY EATERY ร้านนี้เขาตั้งอยู่ที่ซอยประเสริฐมนูกิจ 33 การเดินทางก็ให้วิ่งรถไปบนถนนเกษตรนวมินทร์ฝั่งมุ่งหน้าถนนนวมินทร์แล้วมองหาซอยประเสริฐมนูกิจ 33 ก็ให้เลี้ยวเข้าไป แล้วขับรถตรงไปอีกหน่อย จะเห็นโครงการ Shelter One Acre ตั้งอยู่ทางขวามือ ร้านนี้เขาก็ตั้งอยู่ในโครงการนี้แหละค่ะ
HUNGRY EATERY ค่ะนี
ไหนไหนอ๋อไป่เลยไปเลย
ไปเลยค่ะ
คำว่า Hungry Eatery เนี่ยมันเป็น ความหมายมันค่อนข้างชัดเจน ก็หิวก็มาที่นี่แหละ อาหารหลากหลายสไตล์ก็คือมีทั้งไทยฝรั่งนะคะฟิวชั่นคอนเซปต์ร้านเราอยากให้มันโปร่งๆ สบายๆ แล้วก็ไม่ว่าคุณจะมองไปทางไหนก็จะเห็นต้นไม้นะคะ โครงสร้างง่ายๆ แต่ว่าเราก็ใช้วิธีการดีไซน์เยอะหน่อย ใช้วัสดุธรรมชาติเข้ามาช่วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญนั่งเลย
ค่
เรานั่งกันเลยเน
ค่ะ
ะ
อะ ร้านนี้เป็นยังไงครับคุณกันเปิดขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยขอทราบคอนเซปต์สักนิดหนึ่งเปิดขึ้นมาได้ยังไงประวัติ
ประวัติก็คือว่าเริ่มต้นเราทำเสื้อผ้าเด็กก่อน
ค่ะข้าง
อ๋อ
นะคะ
มาจากเสื้อผ้าเด็กเหรอ
หน้า
ใช่ใช่ค่ะแบรนด์
ฮะ
Baby Shelter
ที่อยู่ตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ แล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะมันน่าจะมี
อ๋อ
outlet
อืม
แต่พอมี outlet ปุ๊บมันก็ต้องมีอะไรเสิร์ฟให้ลูกค้าด้วย พอมาช้อปปิ้ง
อืม
ก็จะมาทานอาหาร ดังนั้นลูกค้าที่นี่ก็จะเป็นกลุ่ม
ค่ะ
Family
ที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่จะมีอาหารที่เป็นพวกเส้นสปาเกตตี้ด้วยเส้นอะไรอย่าง
อืมอืม
อาหารเส้นพาสต้าตัวแป้งพาสต้าที่นี่จะมี
เงี้ย
homemade นะคะ
ทำเองด้วย
ทำเองเมนู create ด้วย
ใช่ค่ะ ก็จะมีเส้นเฟตตูชิเน่กับพาพาเดล่าพาพาเดลก็จะเป็นตัวใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะพูดขนาดนี้น้องสั่งเมนูได้ไหมคะ
เดี๋ยวก่อนถามเรื่องวันวาเลนไทน์หน่อยใกล้วันวาเลนไทน์อย่างนี้นะคะมีโปรโมชั่นอะไรหรือมี
เดี๋ยวก่อน อ๋อ
อะไรพิเศษพิเศษสำหรับ
ใช่มันต้องมีแบบเป็น special
เออ
โดยที่นี่เนี่ยเวลาช่วงวันวาเลนไทน์ลูกค้าจะเยอะมาก ก็จะมาเป็นแบบหนุ่มสาว
ต้องจองไหมอ่ะ
น่ารักจองค่ะ
ควรจะจองสักนิดนึง
นะคะแล้วก็
ได้ร้านแล้ว
อีกไม่กี่วันนะได้ละเอ้ยคุณจะนั่งมุมไหนคุณต้องบอกบางทีฉันอยู่มุมหนึ่งนะหลบให้ดี
แต่ที่นี่ค่อนข้าง private ส่วนตัวนิดนึงลูกค้าจะค่อนข้างชอบ
นะคะ สั่งเลยสิ
น้องน้องได้แล้วนะเมนูนะคะ
ควรนะขอเมนูหน่อยค่ะ
เมนูค่ะ
นะเดี๋ยวเราจะเลือกกันแล้วเดี๋ยวให้คุณกันเลือกให้สักสองเมนูนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ไม่เอา
นะ
อยากกินผัดไทยอ่ะ
โอ้เยอะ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 
ผัดไทย
ผัดไทยเหรอ
ผัดไทย
ผัดไทยเส้นจันทร์
งั้นดิฉันก็แบบฝรั่งฝรั่งหน่อย
อื ม
สลัดเนื้อปูอะโวคาโดและเมลอน
อะโวคาโด
โอ้โห
ฉันแบบว่า เลือกแล้วสองเมนู
อ่ะ
ใช่ค่ะ
คุณกันที่มาต้องเลือกให้เราแล้วล่ะเอาอะไรดีคะ
อยากโชว์พาสต้า
ค่ะ
พาสต้า
ก็เป็นเฟตตูชิเน่เส้นผักโขมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซอสเพสโต้แซลมอนย่าง
โอ้ใช่ใช่เพราะว่าทั้งที่นี่ทำเองเราไม่ได้
โอ้โห
อ่า
เราต้องลองต้องลองเป็นเส้น homemade
สั่งเลยต้องให้คุณการสั่งแล้วอีกสักอย่าง
อีกเมนูหนึ่งเนี่ยจะเป็นเป็ดอบไวน์แดง
โอ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นอาหารฝรั่งเศสค่ะ
้ ค่ะงั้นอ่ะจัดมาเลยค่ะ
อื
มาแล้วมาแล
ม้
วเราจะเริ่มจากสลัดดีไหมคะ
สลัดค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือสลัดเนื้อปู
อันนี้ ใช่ค่ะ
อะโวคาโดและเมลอนที่เมื่อกี้ดิฉันสั่งค่ะ
โอ้โห
ก็ healthy นิดนึงตัวนี้ก็จะดูสุขภาพ
รสชาติเขา อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าน้ำสลัดก็จะเป็นน้ำมันมะกอก
อ๋
นะ
อ๋อ
คือน้ำ
อืม
ข้าว
สลัดเขาก็จะอมเปรี้ยวนิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่ได้รสจัดมาก
รสไม่จัด
ค่ะ
ไม่จัดค่ะเบาๆค่ะรสเบา
รสไม่ได้จี๊ดขึ้นไปเบาๆกรุบกริบ
อืม น้องเบิร์นอุ้ย
เบิ้ล
E su quella canterò.
จานต่อไปเราควรจะทานจานไหนที่จะ
ค่ะ
ๆค่ะตัวนี้แล้วกันนะคะเป็นเป็ดอบไวน์แดงนะคะเป็น
ไม่ให้ลิ้นมันผิดนะคะ ตรงไหนคะ
เมนูอาหารฝรั่งเศส ตัวนี้ก็จะต้องอบในน้ำมันนะคะ
นะคะ เป็นไง
ค่ะ
7 ชั่วโมง
คะ 7 ชั่วโมง
โอ้โห
เพื่อให้เนื้อเขานุ่มเปื่อย
อ๋อ
นะคะแล้วก่อนเสิร์ฟใช่ค่ะ
7 ชั่วโมงเลยเหรอคะไหนลองสินะคะน้ำซอสก็
ก็จะเป็น
ซอสไวน์แดงอะไรที่บอกนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
รส
หอมนะ
ซอสไวน์แดงก็จะมีอมเปรี้ยวหวาน
อืม
อันนี้จะเปรี้ยวๆนำ
ค่ะ ใช่ค่ะจะมีรสชาติเปรี้ยว
แล้วมีความหอมของตัวเป็ดนะคะ
อืม
อันนี้ก็อร่อย
ซึ่งหนังก็กรอบอืม
แต่ข้างในเขาก็จะ
เนาะ
เปื่อยนิดนึงนุ่มค่ะ
ใช่ค่ะใช่
จานต่อไปน่าจะเป็นอันนี้
เส้นพาสต้า homemade
ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็จะมีเห็นมีสีเขียวๆนิดนึงเพราะว่าเรามีผสมตัวผักโขมลงไปในนั้น
มีความพิเศษยังไงคะ ค่ะ
อื
เลย
อ๋
นะคะ
ม
อที่บอกว่าทำเองเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
Vedo ogni scala di una luna giardinata e abbandonata.
จานนี้น่าจะถูกปากสำหรับคนที่ชอบ
กลิ่นเครื่องเทศใช่ไหมคะ
รสที่ มีกลิ่นเครื่องเทศแล้วก็ไม่รสไม่แบบโอ้โหบางที่นี่ทานเข้าไปก็สะดุ้งเหมือนกันถ้ารส
อืม
ค่ะ
จัดเกินไปนะ
ใช่ค่ะ
นี่เลย
ค่ะเส้นจันทร์
ผัดไทยเส้นจันทร์นะซึ่งคุณกัน
ไม่น่าเชื่อว่าจะมีผัดไทยร้านแบบนี้
ผัดไทยจานนี้
อันนี้ก็เป็นสูตร original จากทางตราดจันทบุรีเลยอะค่ะ
original เขาคืออะไรคะ
ก็คือถ้าในกรุงเทพเราก็จะเห็นว่ามันจะมีเต้าหู้มีอะไรแล้วสีจะไม่ใช่แบบ
ใช่ใช่
อ๋อนั่นไม่ใช่
นี้
original เหรอคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นอีกสูตรทางภาคกลางมากกว่าแต่อันนั้นจะเป็นสูตรทางตะวันออกอันนี้คืออันนั้นจะสูตรทางจันทบุรี
อ๋อ สูตรทางจันทบุรี
แต่พูดไปแล้วนะพี่ตั๊กนี่ถ้าเกิดว่าได้พริกขี้หนูสวนป่นเนี่ยนะของแม่ประนอมนะ <laughs> สั่งกลับบ้าน
หอม หอม เหรอ อ๋อของมันทำใส่ได้ใช่ไหม
แม่ของแม่ประนอมใส่ได้
พริกขี้หนูสวนป่นแม่ประนอมขออนุญาตแอบโฆษณา
ขอ แอ บคุณกันด้วยนิดหนึ่งว่าเดี๋ยวขอใส่
นะเดี๋ยวก็ฝากให้คุณกันมาใส่ในนี้แหละ
โอ้
นะอุ้ยหอมแล้วที่สำคัญคืออร่อยอ่ะจานนี้อร่อย
อืม มันอยู่ที่น้ำผัดไทยด้วยหมายว่า
น้ำผัดไทยใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าหมายเป็น
จานนี้ต้องสั่งจานนี้ต้องสั่ง
คนชอบกินผัดไทย เลิศ
อ่ะดูจานไหน
น้องดูจานนี้ดีกว่าค่ะ
อ๋อจะเอาจานนี้ใช่ไหม
น้องอยากจะดูเฟตโตชิเน่ผักโขมนะคะผัดซอสเพสโต้กับแซลมอนย่างเมนูนี้แหละจะเข้าไปดูว่าเขาทำอย่างไร
ค่ะ ดี งั้นเชิญน้องยายไหมคุณยายไหมคุณมรกตไป cooking เลยนะคะ
อุ้ยตายแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวก่อนค่ะพี่ตาช่วงหน้าเราจะมีคำถาม
คำถาม <coughs> นะร่วมสนุกกันนะคะดูจับตาดูให้ดีขอบคุณคุณกันที่มามากเลยนะคะขอบคุณมากค่ะคุณผู้ชมแวะมาชิมนะ
ค่ะยินดีค่ะ
Hungry Eatery ประเสริฐมนูกิจ33เลี้ยวเข้ามาได้เลยนะ
แต่เดี๋ยวต้องขอยืมคุณกันเข้าครัวกับน้องค่ะใช
เอาคุณกันจะไปด้วยเหรออุ้ยเอาเล่ยจัดไป มยุราครบสูตร